สวัสดีครับ พี่พอนะครับ เด็กวัด and the Temple Dog ครับ วันนี้เอาเรื่องราวดีๆมาแบ่งปันนะครับ เป็นภาพที่สวยงามนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นรูปให้ดูนะครับ พื้นทรายกว้างๆเลยนะครับ ที่อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะลันตาจังหวัดกระบี่นะครับ ก็มีรูปของปูนะครับ เป็นน้องปูเสฉวนครับ เดินอยู่เต็มพื้นทรายเลย แต่มีเรื่องหนึ่งที่หัวหน้าอุทยานฝากมาบอกนะครับ ก็คือว่าน้องๆปูเนี่ยเขาไม่มีบ้านแล้วครับ บางตัวนะครับ อย่างเห็นในรูปที่ขึ้นอยู่ บางตัวเขาก็จะอาศัยขวดแก้วที่มันแตกแล้วครับ ไปอาศัยอยู่ในนั้นนะครับ ปูเสฉวนนะครับ เป็นสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังครับ เป็นสัตว์ที่มีขนาดเล็ก ความยาวเนี่ยประมาณ 1-6 เซนติเมตรนะครับ แล้วก็มีขาทั้งหมด 10 ขา ไม่มีเปลือกแข็งเหมือนปูหรือว่ากุ้งที่มันมีคล้ายๆกระดองหรือมีเปลือกแข็งๆนะครับ ก็เลยต้องอาศัยอยู่ในเปลือกหอยเปล่า โดยเฉพาะ อย่างหอยที่เรียกว่าเป็นหอยฝาเดียวนะครับ อย่างหอยแครงเนี่ยจะเป็น2ฝาครับหอยแมงภู่เนี่ยก็เป็น2ฝาครับ แต่ว่า ปูเสฉวนเนี่ยจะอยู่ในเปลือกหอยนะครับที่เป็นฝาเดียว ทางหัวหน้าอุทยานก็ฝากบอกว่าตอนนี้เนี่ยน้องๆไม่มีบ้านอยู่ครับขอรับบริจาคเปลือกหอยนะครับ เนื่องจากตอนนี้เปลือกหอยเนี่ยก็ถูกเก็บเอาไปนะครับโดยพวกเรานี่แหละมนุษย์นี่นะครับ น้องปูก็เลยไม่มีบ้านจะอยู่ สามารถส่งเปลือกหอยนะครับไปร่วมกับทางอุทยานได้นะครับ โดยที่ทางเพจจะขึ้นที่อยู่ของทางอุทยานให้ตามนี้นะครับผมสำหรับท้ายคลิปนี้นะครับ ก็ยังมีแจกของที่ระลึกเป็นสินค้ามูลที่เช่นเคยนะครับ เพื่อนๆสามารถร่วมกันแชร์โพสต์นะครับ แล้วก็แชร์กิจกรรม นี้ออกไปได้นะครับ และสามารถร่วมสนุกสามารถฟังกติกาท้ายคลิปได้ครับ เดี๋ยวน้องออมจะเป็นคนอธิบายให้ฟังครับสำหรับวันนี้ขอขอบคุณมากครับ
กติกานะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจ Facebook ทั้งของที่เราแนะนำนะคะ แล้วก็ของเด็กวัด and the Temple Dog นะคะ อย่าลืมกด Subscribe ช่อง YouTube ของเด็กวัด and the Temple Dog ให้ด้วยนะคะ หลังจากที่กดติดตามแล้วก็กด Subscribe ทุกๆ อย่างแล้วเนี่ย ก็แคปหลักฐานทั้งหมดนะคะ มาคอมเมนต์ใต้โพสต์นี้ในเพจ Facebook เท่านั้นนะคะ แล้วก็รอรับของรางวัลไปได้เลยค่ะ เดี๋ยวทางเราจะสุ่มแจกได้นะคะ มาร่วมสนุกกันเยอะๆนะคะ